น้ำผึ้งในดินสดใหม่จากรังมาแล้วจ้า วันนี้น้องแพทจะพาไปเก็บที่รังเลยนะคะ ทุกคนได้มาเยอะมาก น้องแพทคือว้าวมากๆเลยนะคะ
น้อง
ก่อนไปเราก็เตรียมอุปกรณ์ไปด้วยนะที่จะเอาไปรองรังผึ้งนะคะ
เพื่อ
ตัดผ้ามาที่ขุดแล้วเรียบร้อยทุกคนเจอแล้วนะเรียงกันเป็นแถวเลยนะคะ
เรียง
คุณนาหยิบออกมาใส่กระมังเลยคุณนาบอกเก็บไปเก็บมาเพลินมาก
คุณ
ล่าสุดทุกคนหมดเกลี้ยงข้างในโหวเลยนะคะ
รู้
ทุกคนสังเกตดีๆนะนี่ไม่ใช่น้ำผึ้งทั้งหมดนะนอกจากตัวแม่แล้วนะคะ
นอก
ก็จะมีอือๆแล้วก็ตัวอ่อนสามารถกินได้หมดนะคะ
ก็
ยกเว้นตัวแม่แล้วก็รังเขากินไม่ได้นะคะ
กิน
อันนี้น้องแพทลืมบอกเลยเป็นรังที่สองนะนะเก็บปุ๊บปั๊บถนัดมือมากทุกคนเสร็จแล้วเรียบร้อยดีใจกันสุดๆเลยนะคะ
คุณ ดี
ตัดผ้ามาที่ถึงบ้านแล้วจ้าทุกคนเดี๋ยวน้องแพทจะพาบีบเลยนะ ชิ้นนี้เป็นน้ำผึ้งเน้นๆเลยนะคะ
ชิ้น
ทุกคนหลั่นๆคือน่ารักกันมากๆ มาช่วยน้องแพทบีบด้วยนะคะ
มา
ดูข้างในจะช่ำสุดๆพอบีบออกมานะคะ
แล้ว
เยิ้มมากเข้มข้นสุดๆรังที่บีบแล้วสามารถไปทำเป็นเทียนขายได้นะ
เข้ม รัง
แต่ที่แน่ๆชิ้นนี้เหลืองอร่ามน่ากินมากชิ้นนี้บีบไม่ได้นะคะ
ส่วน
มีทั้งอื้อมีทั้งตัวอ่อนบีบไปรวมกันหมดนะคะ
ถ้า
จะทำให้น้ำผึ้งบูดง่าย
น้องแพท
ก็เลยเลือกเอาที่เป็นน้ำผึ้งจริง ๆนะคะ เวลาเก็บไว้จะได้เก็บไว้นานๆจะออกมาได้แต่ละหยดทุกคนมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
กว่า มัน
แต่ก็แอบเสียดายค่ะ ได้น้อยมากๆได้รังมาเยอะมากก็จริงนะคะ
เห็น
แต่พอได้น้ำผึ้งมาปุ๊บทุกคนกรอกใส่ขวดที่เห็นเลยนะคะ
อย่าง
ได้มาแค่ขวดครึ่งแค่นี้เลยจริง
ได้
ๆ ค่ะ ถ้าใครชอบวิถีชีวิตแบบนี้นะคะ น้องแพทฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ